บ แจ๋วเลย มีหนังสติ๊ก ถือหนังสติ๊กออกบ้านนี่ครับ บอก ผบ. เตรียมเครื่องไว้รอเลยครับ เผาครับวันนี้ เผาครับ เผาแป๊ะซะ เยี่ยม แจ๋ว นะครับ สวัสดีน้าๆ ทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำศรีพันธ์นะครับ อ่างนี้ก็ปลาโดก็เยอะนะครับ เมื่อกี้ก็มาก็เห็นไล่กินลูกปลาอยู่ เรามาลองชมกันครับ ว่าเราจะหมานหรือเปล่าวันนี้ อ่างใหญ่ครับ ปลานิลก็เยอะ มาเก็บภาพนะครับ ขึ้นเหนือ เรามาลองหาปลาที่เหนือครับ เราก็ไม่ลืมเอาหนังสติ๊กมาด้วยนะครับ นี่ครับ มีเบ็ด มีเหยื่อปลอม มหาอุดเหมือนเดิมครับ นี่ครับ มหาอุดเหมือนเดิมครับ หนังสติ๊กพกมาด้วยครับ ตามชมกันครับ บรรยากาศสวยๆ อ่างใหญ่ครับ ตามชมกันครับ นี่ครับ หนังสติ๊กครับ ปลานิลโคตรเยอะครับ มีแต่ไซส์โบโบเลยนะครับ นี่ครับ แจ่มเลย สุดยอด หนังสติ๊กไม่อดตายครับ สุดยอดมาก ปลานิลอ่างนี้ อ่างศรีพันธ์ครับ อำเภอบ้านหลวง จังหวัดน่านครับ นี่ครับ หนังสติ๊ก ขึ้นเหนือครับ หนังสติ๊ก สุดยอดไหมครับ แจ่มแจ๋ว สุดยอด นี่ครับ นะคน อันนี้เราฟาวเลยครับ ที่เรายังได้ปลานิลอยู่นะครับ ให้ส่งคลิปเลยนะครับ ขาดครับ ยิงปลาโดครับ เอ็น 20 ปอนด์ไม่อยู่นะครับ ลูกดอกมีลูกเดียวด้วยนะครับ นี้ เราขึ้นมาเราไม่ได้ตั้งใจเอามาเต็มร้อยนะครับ เอาลูกดอกมาลูกเดียวครับ ลูกดอกมาลูกเดียวเรียบร้อยเลย เหลือแต่สาย ไอ้โดนเอาไปครับ โดนลากเข้าไม้ครับ ลากเข้าไม้เรียบร้อยเลย เอาลูกดอกไปด้วยเลย เหลือแต่สายครับ มาครับ นี่ครับ ผลงานหนังสติ๊กครับ เอา เรายังมีปลานิลแต้มใหญ่ๆ อยู่นะครับ ไม่แห้วครับ ไม่แห้วครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ อ่างศรีพันครับ จังหวัดน่าน อำเภอบ้านหลวงครับ อ่างศรีพันตอนนี้ชะโดระบาดเลยนะครับ ขึ้นมาเป็นฝูงเลยเมื่อกี้นี่ สามสี่ตัว มีแต่ไซส์ใหญ่ๆ นะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ยิงแล้วนะครับ มายิง เรียบร้อยครับ ลูกดอก ติดตามผลงานเรื่อยๆ นะครับ หนังสติ๊กครับ ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ